ศิษย์นะครับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะที่คว้าชัยชนะอย่างสวยงามจริงๆนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ต้องพูดถึงการชกในไฟต์นี้สักนิดหนึ่งนะฮะของเรามีการเตรียมพร้อมมานานขนาดไหน
โอ้ เป็นเดือนกว่าได้ครับ
โอ้เดือนกว่าเลยเหรอ
ครับ
แสดงว่าร่างกายนี่เต็มร้อยแน่นอน
เต็มร้อยครับ
ไปซ้อมที่ไหนฮะ
ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับ
โอ้ซ้อมไกลถึงนู่นเลย
ครับ
อากาศโอเคไหม
ก็โอเคครับ
ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ครับ
ทีนี้กับคู่ชกคนนี้ รู้ได้มีการศึกษาเข้ามามากน้อยแค่ไหน
ศึกษามาเยอะพอสมควรครับ
ดูอะไรเขาบ้าง
ดูคลิปเขาชกครับว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ครับ
แล้วเป็นไงหนักใจไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
เขารูปร่างเล็กกว่าเรา
ครับ
นะฮะแล้วก็เปิดเกมมาในช่วงของยกแรกเนี่ยเพชรผาไทยเตะก้านคอเขาทีหนึ่ง
ครับ
ลวกนับ8ดอกนั้นคิดว่าเป็นไง
ก็คิดว่าน่าจะไม่ลุกนะครับ เขายังลุกมาอยู่
ยังลุกมาได้แสดงว่ายังโดนไม่จังเลยนะ
ครับ ครับ
ยังโดนไม่จังนะแต่เขาก็ลุกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ในช่วงของปะทะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าดูเหมือนคู่ชกอ่ะเขาจะฟ้องกรรมการอยู่เรื่อยว่าเพชรผาไทยไปเตะกระจับเขา
ตั้งแต่ที่แรกเลยครับ ผมไม่โดนครับ ถ้าโดนผมจะรู้สึกว่าเจ็บอยู่ที่เท้ากับหน้าแข้งครับ อันนี้โดนขาครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าโดน ขาพับในครับ
พับใน อ๋อ
โอ้โดนพับในมากกว่า
ครับ
ที่ว่าโดนกระจับว่าอย่างนั้น
เหมือนกับว่าถ้าเกิดมันโดนกระจับมันจะเหมือนโดนของแข็งป่ะ
ครับ ใช่ครับ
โดนอะไรโลหะอะไรเงี้ยนะแต่คือไม่ได้โดนมันโดนเนื้อ
ใช่ครับ มันโดนเนื้อครับ
แล้วเหมือนเขาแบบเขาฟ้องเหลือเกินเหมือนจะให้กรรมการ ตัดแต้มหรืออะไรเราเนี่ย
ใช่ครับ เห็นเขาฟ้องแล้วครับ
ตอนนั้นตกใจไหม หรือว่าเฉย
ตก ก็ตกใจอยู่ครับว่าไม่ได้โดนอะไรครับ
ๆแต่ฟ้องเหลือเกิน
ครับ
นะฮะจนกระทั่งมาถึงช่วงของยกที่สอง ยกสองเนี่ยนะฮะเท่าที่สังเกตดูว่าคู่ชกของเราเขาก็เร่งเหลือเกิน
ครับ
พยายามที่จะเช็คบินเราให้ได้แล้วพยายามที่จะต่อยให้ได้เราพลาดไปโดนหมัด
ไม่รู้ตัวเลยครับ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ตอนนั้นจังหวะ น่าจะจังหวะแรกครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ มันลงไปคนเดียวแล้วครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ
โอ้โหแต่ก็แข็งใจลุกขึ้นมาได้
อืม
ครับ
แต่ก็ใจหายแวบอยู่เหมือนกัน
แวบอยู่ครับ
<laughs> นะฮะผ่านไป2ยกแล้วในตอนนั้นได้คนละนับแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นในใจคิดยังไง
คิดว่า อยากได้โบนัสอยู่ครับ
อยากได้โบนัสก็ต้องน็อกเขาดิ
ครับ แต่ทีนี้พอมือเจ็บครับ
อ๋อ
มือขวาเนี่ยครับ
ไปทำไงไปต่อยไปโดนอะไร
น่าจะโดนศีรษะครับ
อ๋อฮะ
เป็นนิ้วไหนนิ้วไหน
ทำให้ไม่มั่นใจครับ มันอันนี้ครับ
มันก็เลยทำให้แผนเปลี่ยนไป
ครับ
ไม่นิ้วไหนนิ้วไหน
นิ้วชี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยทำ
บวมเลยใช่ไหม
แผนเปลี่ยนไปเลยในตอนนั้น
ครับ
จะต่อยลงจะต่อยให้น็อกก็คงไม่ได้แล้วต้องมาเน้นเตะก้านคอหรือว่าไง
เห็นมีบอกศอก
ครับก็
อ่าใช่ใช้ศอกแทน
ลูกศอกนี้ซ้อมมาจากค่ายเลยครับ
อ่าฮะกลายเป็นทีเด็ดหรือลูกศอก
ครับ
นะฮะก็เล่นงานเขาหลายทีเหมือนกันน่ะ
ครับ
แต่เขาก็ทนเหลือเกินนะ
ครับ
โอ้โหเขาก็ทนแล้วก็เขาพยายามที่จะบวกเราตลอดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครบยกในตอนนั้นในใจเพชรผาไทยรู้สึกไง
มั่นใจครับ
มั่นใจว่าชนะแน่
รู้สึกว่าอาวุธเข้ากว่าครับ
นะแล้วก็ชนะเขาจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับเพชรผาไทยมาชกที่ลุมพินีกี่ครั้งแล้วครับ
ลุมพินีหลายครั้งแล้วครับ ช่วง2 ปีที่แล้วครับ
ในรายการวันลุมพินีนะ
อ๋อในวันลุมพินีนี่ครั้งแรกเลยครับ
นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเปิดซิงได้อย่างสวยงามเลย
ใช่ครับยังเก่งๆอยู่ครับ
ตื่นเต้นไหม เก่งอยู่
ครั้งแรกเลยครับ ตื่นเต้นอยู่ครับ
เก่งอยู่นะตื่นเต้นอยู่นะก็คงแน่นอนว่ากลับไปก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องอะไรคิดว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ก็ หลายอย่างอยู่ครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นจังหวะออกอาวุธนะครับ รอจังหวะ ชัดเจนครับ
นะฮะวันนี้นี่เชื่อว่าเพื่อนๆของเรานี่ดูอยู่หน้าจอทีวีที่ลำปางเนี่ยเยอะมากเลยรวมไปถึงแฟนคลับของทางเพชรผาไทยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
เยอะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แล้วก็ขอบคุณ โรงเรียนครับ ขอบคุณเสี่ยสมหมาย ขอบคุณหมอนดับ ขอบคุณพ่อแป๊ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆคนครับ ขอบคุณพ่อแม่ด้วยครับ พ่อแม่นี่เป็นอันดับแรกเลยครับ
นะฮะ คิดว่ากลับมาครั้งที่2ของวันลุมพินีต้องดีกว่านี้แน่นอน
ครับ ดีกว่านี้ครับแน่นอนครับ
สัญญา
สัญญาครับ
ครับผมโอเคฮะขอให้โชคดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ